สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ได้เวลา Yai Lin ก็มาคือเก่า มื้อนี้สิพาพี่น้องกินตำบักหุ่ง ไก่ย่างค่ะ หมูกระจกกับข้าวเหนียว ผักก็มีบักแตง บักถั่ว บักเขือ กะหล่ำ ผักโขม ผักบุ้งนิดหน่อย มีแค่นี้ Yai Lin ก็สิมาอัปเดตข่าวสารสู่พี่น้องฟัง พี่น้องเอ้ย เกี่ยวกับโควิดนี่ล่ะ เกี่ยวกับการจัดงานปาร์ตี้ค่ะ ก่อนอื่นก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ บ่ว่า FC เก่า FC ใหม่ บ้านพี่เมืองน้อง โซนยุโรป โซนเอเชีย คนไทยอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศค่ะ ทุกมุมทั่วโลก ทุกเชื้อชาติศาสนา Yai Lin ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สิกินไปเว้าไปค่ะ เอา ขอเริ่มต้นเด้อค่ะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวบยอดคือเก่าตามสไตล์ Yai Lin ขนาดบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็จักว่ายากอิหยังพี่น้อง <laughs> จักว่ายากอิหยัง ส่วนสิได้กินข้าวกินน้ำ ส่วนสิได้มาเว้ามาจา มาคำแรก ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง Papaya salad very spicy but I like so much. Eat with sticky rice. แซ่บพี่น้อง ขนาดโควิดอาละวาด ก็ยังมีการจัดปาร์ตี้ จัดงานวันเกิด อยู่พูลวิลล่าหรูกลางโตพัทยา กลางเมืองพัทยา เป็นชาวต่างชาติ เพิ่นมาเช่าอันพูลวิลล่าอย่างหรูเลยจัดงาน ดื่มกินกันเต็มที่ แสงสีเพียบ มีโต๊ะพูล มีสระว่ายน้ำ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2564 เมื่อคืนนี่ตอน 6 ทุ่ม ได้มีคนในหมู่บ้าน ของบ้านกับบ้านหรูบ้านระดับเนาะ บ่แม่นแบบหมู่บ้านจัดสรรทั่วไป อันนั้นระดับเด้อ ระดับพูลวิลล่า บ่แม่นราคาถูกๆ เพิ่นโทรไปแจ้งความ ว่ามีชาวต่างชาติ มาจัดงานวันเกิด ทั้งดื่มทั้งกิน ส่งเสียงดัง แล้วเพิ่นก็ย้าน แพร่เชื้อโควิดนะ เว้าง่ายๆ พี่น้อง ทีนี้อันทางปลัดอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เพิ่นกะส่งสายลับ ไปตรวจสอบ ว่าจริงบ่ สายลับเพิ่นก็ไป ก็มีการจัดงานปาร์ตี้กิน มีไฟแสงสี มีโต๊ะพูล มีสระว่ายน้ำ ประดับประดาตกแต่งอย่างงามเลย ดื่มกินกันม่วน เฮฮา แบบบ่ได้สนใจอิหยังเลยพี่น้อง แล้วทีนี้ทางปลัดเพิ่นนั่นก็ได้พากำลังเจ้าหน้าที่ไปประมาณ 50 กว่านาย เข้าไป ก็ได้เข้าทำการจับกุมผู้จัดงานน่ะ เต็มปาก เพิ่นได้เช่าอันบ้านหรูน่ะสองหลัง อยู่ตรงกันจั่งซี้เลยพี่น้อง อยู่ตรงกันข้ามกันเลย มีคนอยู่ในงานน่ะทั้งหมด 28 คน เป็นคนไทยน่ะสามคน นอกนั้นเป็นต่างชาติ ก็มีฟิลิปปินส์ มีรัสเซีย มีอังกฤษ ฝรั่งเศส แคนาดา อัลเบเนีย และก็กัมพูชาพี่น้อง นี่แหละที่เพิ่นจับกุมได้มี 28 คน มือนี่ล่ะ มันจั่ง <laughs> เต็มที่ ขอกินก่อนเด้อพี่น้อง Yai Lin หิวอีหลี หิวแฮง อันสถานที่ที่เพิ่นเข้าจับกุมอยู่ซอยบุญสัมพันธ์ 11/1 ตำบลหนองปือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พูลวิลล่า PATTAYA เป็นหมู่บ้านงามอีหลีน่ะ เพิ่นเข้าจับกุม 28 คนที่เพิ่นจับได้นั่น เป็นผู้ชาย 11 คน เป็นแม่ญิง 17 คน เพิ่นเห็นตำรวจเข้าไป เพิ่นก็ตกใจ Yai Lin ก็งงอยู่เด้พี่น้อง เป็นหยังเพิ่นจั่งจะบ่รู้ ทำงานเป็นครูสอนภาษาค่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่นถาม เพิ่นสอนภาษาอยู่โรงเรียนเนาะ พวกอินเตอร์ พวกอิหยังซี้แม่นบ่พี่น้อง มันก็มีครู มันก็มีคนไทยอยู่แล้วนั่น เป็นหยังเพิ่นจะบ่รู้เรื่อง เพิ่นก็ต้องถามกัน แล้วตอนโรงเรียนก็ปิด จะรู้กัน คนไทยก็น่าจะบอก แต่นี่ก็มาจัดงานปาร์ตี้หรูเฉย และหลังตรงกันข้ามก็คือกัน การจัดการตกแต่งแบบเดียวกัน มันก็เช่าสองหลังอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยพาไปสถานีตำรวจภูธรหนองปรือ ไปสอบประวัติบุคคล ก็ว่าเพิ่นบ่รู้เรื่อง ว่าผิดกฎหมายแบบนั้นแบบนี้ จนเจ้าหน้าที่เพิ่นต้องให้ล่ามมาแปลให้ฟัง ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ ให้เพิ่นเข้าใจ ลงข้อหาจับกุม ผิด พ.ร.ก. ผิด พ.ร.ก. ฉุกเฉิน ห้ามมั่วสุมหรือว่าจัดงาน อธิบายให้เข้าใจเลยบัดนี้ กฎหมายเพิ่นได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว คันผู้ใดออกจากบ้านบ่ใส่หน้ากากอนามัย โดนจับพี่น้อง ฟังให้ดีเด้อ ออกมาเรียบร้อยแล้ว ผู้ใดบ่รู้กะ Yai Lin ขอเป็นกระบอกเสียงบอกไปเลย โดนจับแน่นอน ค่าปรับสูงสุดไม่เกิน 20,000 บาท พี่น้อง 20,000 เด้อพี่น้อง บ่แม่นเงินน้อยๆ เงินร้อยก็ยังหายาก นี่เงินตั้ง 20,000 อันผู้ใดที่ว่าใส่หน้ากากแล้ว แต่ดึงหน้ากากมาห้อยไว้อยู่คาง ระวังให้ดีพี่น้อง โดน เอาไว้ใต้จมูก ใต้ปาก โดนหมด จะต้องให้แบบคลุมให้มิดเลยพี่น้อง จมูก ปาก ทุกอย่าง เอาให้มิด ปลอดภัยพร้อม เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาย่างไปไสมาไสเนาะพี่น้อง ว่าผู้ใดติดบ่ติดเพิ่นบ่ได้บอกเด้ เพิ่นติดเพิ่นก็เงียบ ขนาดว่าหนีออกจากโรงพยาบาลสนามก็มี ไปสวมบัตรประชาชนผู้อื่นที่เพิ่นเฮ็ดเสีย แจ้งทางโรงพยาบาลว่าเพิ่นติดโควิดเพิ่นชื่อนี้ชื่อนี้ที่จริงบ่แม่นบัตรประชาชนเจ้าของเป็นบัตรประชาชนผู้อื่นก็มี พอรู้ว่าติดแล้ว หนีเฉยพี่น้อง ตำรวจก็ตามจับตัว จับได้แล้วก็จนว่าเจ้าของบัตรประชาชนน่ะเดือดร้อนหลาย ต้องออกมาแจ้งความ ว่าบ่เป็นเพิ่น เพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเพิ่นเฮ็ดบัตรประชาชนเพิ่นเสียแต่เพิ่นบ่ได้แจ้งความตอนนั้น ก็บ่คิดว่าสิมีคนเอาบัตรเพิ่นมาสวม ขนาดที่ว่า พ่อแม่พี่น้อง ญาติเพิ่นหยังเพิ่น เดือดร้อนไปหมด เดือดร้อนขนาดว่าไปซื้อของร้านค้าก็บ่อยากขายให้ คนในหมู่บ้าน ก็มองด้วยสายตาที่รังเกียจ เบิ่งแบบ เขาเอาคิดเอาโลดสิรู้สึกจั่งใดพี่น้อง ทั้งที่เพิ่นบ่ได้ติดโควิดแต่ว่ามาโดนสวมรอยบัตรประชาชน มีสารพัดพี่น้องเอ้ยระวังเด้อ Yai Lin ก็เลยเอามาเว้าข่าวให้ฟัง ระวังตัวให้ดีที่สุดนะพี่น้องเนาะอย่าให้ติดเชื้ออันตรายหลาย โอ้ยทั้งแซ่บทั้งเผ็ด ของกิน เผ็ดหลายพี่น้องอิ่มอิ่มแฮงตอน คลิปนี้ Yai Lin ก็สิขอตัวก่อนเด้อค่ะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Yai Lin PATTAYA นำเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องถูกจับแน่นอนเด้อออกนอกบ้านบ่ใส่แมสนะหรือใส่แล้วห้อยไว้ข้าง หรือว่าห้อยข้างหูนี่ก็โดนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเลยเด้อพี่น้อง